สวัสดีครับ ช่องกุ้งสวัสดีครับ วันนี้นะครับลูกค้าเขาส่งเครื่องมาครับ เป็นเครื่อง Goplay นะครับ อาการมันเปิดไม่ติดนะครับ แล้วพี่เขาก็แล้วน้องเขาก็ส่งมาซ่อมนะครับเดี๋ยว ดูที่หิ้วนะครับอย่างเฟี้ยวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในครับ นี่ผมต้องขออนุญาต ถ่ายคลิปเอาไว้ให้ดูนะครับ ก็มันเป็นเครื่องที่มันมาลักษณะแบบน่าจะมีการดัดแปลงมาก่อนหน้านะครับ ตอนนี้ไม่มีจุกยางมา2ตัวนะครับ นี่เลย ไม่มีนะครับ ไม่มีจุกยางมา2ตัวนะครับ ไม่มี2นะครับ ตรงนี้อีกด้วยนะครับ ไม่มีมาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จุกยางไม่มีมานะครับ มีแค่ฝั่งนี้ เนาะ น่าจะมีการน่าจะน้องเขาอาจจะถอดเก็บไว้นะครับ เอาไม่เป็นไรแล้วเราดูกัน นะครับ มาเปิดกันเลย มีน็อตมาแค่8ตัวนะครับ เรามาเปิดดูกันเลย เมื่อเราน็อตออกหมดแล้วน้องเขาน่าจะแกะมาก่อนหน้า มาเปิดกันเลยแบตยังเป็นแบตเดิมๆอยู่นะครับ ก็น็อตตรงนี้มีแค่2นะครับนี่นะครับดูนะครับมีแค่2โอเคไม่มีอะไรแล้วครับฝั่งนี้ มาเปิดกันเลยครับ ชึบ ตรงนี้โดนหนีบนะครับผมสายไฟนะครับ สายบลูทูธพังนะครับโอ้ยตายแล้ว นี่นะครับ โดนหนีบนะ แล้วก็แพรหัก ดูแพรนะครับ โอ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับสายนี่นะ นี่นะครับหักนะครับ อันนี้น่าใช้ไม่ได้แล้วครับผม สายนี้น่าใช้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแน่ๆครับขออนุญาตดึงออกเลยครับยังไงก็ใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ ต้องเปลี่ยนครับ นี่ครับ ถ้าแบบนี้ไม่ได้แน่ครับมันจะรับสัญญาณมีปัญหาครับเพราะว่ามันขาดในแล้วเห็นไหม นี่ครับขาดใน เดี๋ยวผมจะหาสายสำรองให้นะครับไม่รู้ว่ามีเปล่านะครับ แต่สิ่งที่เฟี้ยวก็คือไอ้ที่จับเขานี่แหละครับ <laughs> โอ้ดู โอ้ยตายแล้ว ที่ล็อกสายแพรไม่อยู่นะครับสายขาดเลย นี่ครับอุ้ยงานช้างนะครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็น โอ้ แพรตรงนี้มันไม่มีตัวล็อกนะครับผม น่าจะถอดผิดวิธีจนแบบ มันหลุดไปเลยนะครับ อันนี้ต้องเช็คยากแล้วครับผม มันจะเช็คเครื่องเปิดติดยากนะครับ เดี๋ยวผมต้องถอดบอร์ดออกไป ดูก่อนนะครับ ไปวัดสักหน่อยก่อนครับ ชึบผมต้องปลดออกไปก่อนนะครับ ขออนุญาตปลดออกไปดูก่อนครับ โอ้ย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  นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวผมปลดตัวนี้มาดูครับ โอ้โห บอร์ดตัวนี้ โดนถอดนะครับผม นี่ครับ ไม่มีนะครับที่ชาร์จแบบนี้ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ เหมือนน้องเขาจะให้ซ็อกเก็ต จุดหัวชาร์จมาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงรุ่นหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ แสดงว่าบอร์ดนี้โดนเล่นมาพอสมควรนะครับผม หัวชาร์จมาให้ครับ แต่มันไม่รู้มันจะตรงรุ่นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเทียบกับของเก่า อันนี้ผมมีอีก ไอตัวที่เป็นของผมเองนะครับ ตัว test ของผมนะ ก็น่าจะตรงรุ่นครับ แต่ตัวนี้มันเป็นรุ่นหัวเล็กนะครับ กลัวเรื่องกระแสมากเลยครับ จะเห็นขนาดหัวด้านในมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้มันจะหัวตัวเล็ก ตัวนี้มันจะหัวใหญ่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นการรับการทนกระแสมันก็จะ ดีไม่ได้เท่าพวกนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ เพื่อนสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยบอร์ดอะ ลายปริ้นมันเห็นไหมลายปริ้นมัน ขาดไปเลยนะครับ ปกติแล้วลายปริ้นเนี่ยมันจะต้องเดินลายวงจรยาวมาแบบนี้ มาเข้านี่ แต่เนี่ยเหมือนเขางัดเองแล้วลายปริ้นมันหลุดเห็นไหมครับ ลายปริ้นมันหลุด งานช้างครับ อันนี้งานช้างจริงเดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะครับ ว่า จะยังไง ให้ดูตัวอย่างบอร์ดอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้มันตัวนี้มันขาดนะครับ ตัว inductor มันขาดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้กระแสไฟมัน smooth จริงถ้าขาดเราก็สามารถเชื่อมได้แต่ว่าไฟมันจะวิ่งไม่เวลาไฟมันกระชากมันไม่มีตัวถ่วงครับ เนี่ยตรงนี้มันขาดไปนะครับ บอร์ดเก่านะ ผมจะให้ดูลายวงจรนะครับ มันจะวิ่งเห็นไหมตรงนี้มันจะมีลายวงจรเห็นไหม จากตรงนี้วิ่งเข้ามานี่ บอร์ดของน้องเขาที่ส่งมาเนี่ยมันขาดนะครับเห็นไหมมันขาดตรงนี้ นะ แต่ผมจะลองต่อดูให้ก่อนนะครับ นี่ครับ เราต้องใช้วิธีการ wiring สายไฟเข้าไปแทนครับ เข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ test กันก่อนครับว่าไฟตรงนี้เข้าไปปกติไม่มีการลัดวงจรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะต้องวัดกันก่อนนะครับ จะวัดไฟกัน นี่นะครับ19ครับ มาครับ ไฟมานะครับ ไฟมาแล้ว มาแล้วครับ โอเค ไฟเข้าตรงนี้ปกติแล้วนะครับ แสดงว่าวิธีการที่ผมซ่อมเมื่อสักครู่ใช้งานได้ครับ ผมก็ลองเสียบเข้าไปนะครับ ดูว่ารูมันใช้ได้ไหม น่าจะได้ครับ มันใส่ได้พอดีเลย โอเค แสดงว่าใช้งานได้ เสร็จแล้วเดี๋ยววัดแบตนิดนึงนะครับ แบตมีไฟไหมนะครับ ไฟไม่มีครับผม แบตเสื่อม ไม่มีเลยครับ ไฟไม่มีครับ สนิทสนิทสนิท ไม่มีเลยครับศูนย์ ศูนย์โว ไฟไม่มีครับ คราวนี้ผมก็ไปยกจากบอร์ดเก่านะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดอะไหล่ของผมนะครับ อันนี้ผมจะยกให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ไม่ได้คิดอะไรก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ ผมก็ยกจากตัวบอร์ดสำรองที่พี่ๆคนอื่นที่เขาซ่อมไม่ได้เขาก็ทิ้งไว้ให้ครับ นี่ครับประโยชน์มันก็จะมีตรงนี้นะครับ ผมก็เลยยกชุดนี้กลับมาใส่ให้นะครับ แทนของเดิมมันก็จะมีตัวล็อกนะครับ มันจะได้ไม่ช็อตนะครับ นี่ครับก็ใส่ให้เรียบร้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ยกบอร์ดขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเครื่องมันมีอาการอะไรไหมนะครับ เบื้องต้นเลยเดี๋ยวผมจะเช็ค ตัวนี้ก่อนนะครับ เช็คชุดวงจร step up ก่อนนะครับ มีการลัดวงจรตรงนี้ไหม ไม่มีครับผม ไม่มีครับ ไม่ลัดวงจรนะครับ แถวนี้ ซึ่งปกติแล้วรุ่นนี้จะชอบเสียนะครับก็คือ step up นะอันนี้เดี๋ยวเราจะเสียบแบตเข้าไปนะครับ เพื่อจะ test วงจรนิดนึงนะครับ ไล่กันไปเลยครับว่า นี่ครับแรงดันไม่มานะครับ แรงดันหายไปนะครับ อันนี้มานะครับ มาถึงนี่8โวลต์ครับ มีปัญหาแล้วครับผม แบบนี้บอร์ดมีปัญหานะครับ ผมจะลอง wiring สายข้ามไปก่อนนะครับ เพื่อเช็คดู แล้วก็จะลองไปเปิดดูนะครับ เพื่อที่จะทดสอบว่ามีจุดช็อตที่จุดไหนนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้นิดนึง ผมกดไฟมานะครับผม เอาละครับ หลังจากที่เช็คดูในวงจรมีปัญหาแน่ๆครับ มีการลัดวงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เจ้าบอร์ดตัว test ลงไปนะครับ บอร์ดปุ่มกดเพื่อที่จะ test เปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องทำงานปกติไหมนะครับ ดูกันเลยครับ ไม่ทำงานครับ นี่ครับ เปิดไม่ติดครับ เดี๋ยวผมจะลอง wiring ครับ ข้ามบริเวณนี้ดูนะครับ เพื่อจะเช็คว่าไฟมันมาตรงนี้อย่างนะครับ ตอนนี้มันไฟไม่มาที่ regulator นี้นะครับ ผมจะลองไปทีละจุดก่อนนะครับ เนื่องจากการเสียแบบนี้มันค่อนข้างเป็นวงกว้างนะครับ คราวนี้ผมจะลอง wiring จุดนี้นะครับ เพื่อให้ไฟมันข้ามมายังตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์นะครับ ก็คือให้ไฟมันข้ามอีกฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะมา test ว่าตัว Q17 เนี่ยตัวทรานซิสเตอร์ตัวแรกมันเสียไหมนะครับ อันนี้ผมก็ wiring นะครับ ถ้า wiring แล้วไฟมันต้องวิ่งข้ามนะครับ จากจุดนี้ไปยังตัว regulator นะครับ ผมก็เลยต้องต่อสายข้ามไปเลยนะครับ ถ้ามันข้ามไปแสดงว่าเราก็จะตั้งข้อสงสัยไปก่อนว่าทรานซิสเตอร์ตัวแรกมันเสียนะครับ ตอนนี้ผมข้ามไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเสียบแบตเข้าไปนะครับ ถ้าผมเสียบแบตเข้าไปแล้วไฟวิ่งข้ามไปยัง regulator ก็มีความเป็นไปได้ครับ เราก็ต้องไล่ไปทีละจุดนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการเสียแต่ละครั้งมันเสียแต่ละจุดไม่เหมือนกันแน่ๆครับโอเค ไฟมาแล้วครับ ไฟเท่ากับ V bat นะครับ ไฟ V bat มา 8 โวลต์ไฟมันข้ามมายังบริเวณนี้แหละมาแล้วครับ 8 โวลต์ไฟ 3 โวลต์นี้มานะครับ มาดูครับไฟไปเลี้ยงที่ปุ่มครับเหมือนจุดนี้จะยังไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเปิดกันดูก่อนนะครับ ไฟข้าม regulator ไปแล้วนะครับ กดเปิดครับ ไม่ติดครับยังไม่มานะครับไม่มาครับ ไม่มาต้องไล่ย้อนอีกครับ เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ต่อครับลองถอดตัวนี้เปลี่ยนดูนะครับ จากนั้นผมก็ยกตัวถัดมานะครับ ตัว Q18 ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไฟจะมาหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ Q17 ไม่ได้ผลนะครับ มาดูที่ Q18 ต่อ ก็ยังไม่มาครับผมไม่มาครับอะไรหาต่อครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวนี้นะครับ โดยปกติแล้วมันก็จะเสียอยู่บริเวณนี้นะครับ 3-4 ตัวนี้ ยกตัวนี้ออกเลยนะครับเดี๋ยวใส่ตัวใหม่ไปอีกครับเอาละครับผมเปลี่ยนตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันครับว่าไฟไปไหมนะครับ ถ้าไฟข้ามมายัง regulator นะครับ มันก็มีสิทธิ์ครับว่าเราจะเจอตัวเสียแล้วนะครับเดี๋ยวผมตั้งมิเตอร์แป๊บนึง ไม่มาครับผม ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ ต่อครับ หาต่อครับ โอเค ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาทั้งหมด 4 จุดนะครับ ตัวนี้ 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 เปลี่ยนมาหมดแล้ว นะครับ ไฟก็ยังไม่มาครับ เดี๋ยวผมจะเช็คสีนิดนึงนะครับ อาจจะมีสีตัวรอบๆมันช็อตหรือลัดวงจรอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้ครับช็อต แต่ตัวนี้วันนี้มันไม่ช็อตนะครับ อ๋อเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ เปลี่ยนเจ้า นี่ครับ Q15 นะครับ Q17 เนี่ย 4 ตัวนี้เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ยกชุดออกแล้วก็ตัว regulator ด้วยครับ เรามาดูไฟกันครับ ไฟจะมาหรือยังนะครับ ไฟมา 7 โวลต์นะครับ 7 โวลต์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันดูครับ โอเคครับ เครื่องติดแล้วครับผม เอาละ แบบนี้ มีความหวังครับผม ติดเครื่องนะครับ ติดครับ โอเค มาแล้วครับ โอเคครับ จากนั้นเราย้ายมาทดสอบด้วย บอร์ดของมันเองนะครับ เมื่อกี้มันเป็นสายแพชุดทดสอบผมนะครับ เดี๋ยวเรา เอาบอร์ดที่ซ่อมเมื่อสักครู่นะครับ มาลองใส่เครื่องเสียบแบตแล้วเปิดดูครับ โอเคครับ ติดครับผม โอเค ปัญหามันอยู่ที่จุดนี้ครับที่มันหักนะครับ พอมันหักแล้วมันก็เกิดการลัดวงจรที่บริเวณชุดควบคุมปุ่มกดทั้งหมดเลยนะครับทำให้ มันเปิดไม่ติดนั่นเองครับ ตอนนี้ผมซ่อมให้เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมกับชุดชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาชุดชาร์จที่เรา มาซ่อมเมื่อสักครู่นะครับ มา test นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจากนั้นนะครับ ผมก็เอาที่ชาร์จนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เป็นชุดชาร์จนะครับ ที่เราซ่อมตูดเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ลองดูกันครับ ดูกันครับ เครื่องจะชาร์จไหม ติดนะครับ เครื่องชาร์จทำงานนะครับ เปิดเครื่องดูครับ โอเค แบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับผม หายครับผม ชุดชาร์จบอร์ดสายแพนะครับ วงจรเปิดปิดทั้งหมดลัดวงจรนะครับ เคสนี้นะครับ เครื่องกลับมาเปิดติดเรียบร้อยครับ พร้อมส่งมอบกลับให้ลูกค้าครับ เปลี่ยนสายแพไม่ใช่ครับ เปลี่ยนซ็อกเก็ตสายแพนะครับ แล้วก็ซ่อมชุด สวิตช์วงจรบอร์ดที่เสียหายนะครับ แล้วก็จุดชาร์จนะครับ ชุดชาร์จที่มันไหม้นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับ สวัสดีครับ